อิทะ ฐาเน ปเทติตัง จักขีวิเส จักขีวังเส จักขีวังเส ตติยสะ มหาเชษฐา ลีลาชวาโรติ
เนี่ยมึงไม่แดกกาแฟมันจะปล่อยตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
รู้จักเวลา
FC ทุกท่านครับ เจอกัน
เชิญครับทุกหน่วยครับทุกหน่วยเชิญได้เลยครับ
อีกวันหนึ่งครับ กับ ช่องไทยอิสานบ้านศรีเกษนะครับ วันนี้ มาชมการแข่งขัน จักรยานทางเรียบ ในสัปดาห์กีฬานาวีครับ แข่งกันที่ค่ายเจษฎาราชเจ้านะครับ
เรียงได้เลยครับหน่วยกีฬาที่ 3 หน่วยกีฬาที่ 4
ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทแล้วก็จุด เส้นชัยครับ เหมือนเดิมครับ
เกือบแตก
กำลังเรียกนักกีฬาเข้ามาประจำจุดครับ
น้ำพร้อมน้ำพร้อม ไม่เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ
กี่รอบนะกี่รอบ
7
7 รอบ
เชิญครับหน่วยกีฬาที่ 6 ครับ
อาวุโส7 รอบ
7535
35 กิโล7 รอบ35 กิโลครับ
เดี๋ยวรอต่อรองว่าทางนี้จะเอาครบกันไหม
มีทั้งหมด
ไหวไหมเอาเท่าไหร่อ่ะ
4ทีม
มัน7535 35 โลนะ
35 โลเองทางเรียบ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ หน่วยกีฬาที่6
นี่โปนั้น สวัสดีครับ
ขอร่วมแจมด้วย
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม มาตรฐานมาตรฐาน นี่ครับ
เอายาสอนไม่ส่ง
ตัวแชมป์
โบนันต่อให้เห็นป่ะ ยังรั่วด้วยนะ
ไตรกีฬา
สูบตลอดนะ
โปนั้นครับ ไตรกีฬา รุ่น เขาเรียกว่า
ไอ้ลูกนี่
วอลเลเออร์ครับ
มาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย มาข้างหน้าเลย นานๆลูกพี่มาทิ้งไว้ นานๆลูกพี่จะได้ลงไม่มาถ่ายข้างหน้าเลย
มีทั้งหมด4 ทีมเหมือนเดิม ฐานทัพนยสรฟแล้วก็กลครับ
ถ่ายไว้ตอนกัน
วันนี้ทางเรียบ
เป็นแถวตอนครับแถวตอนครับ
มีการชิงชัยเหรียญทอง
หน่วยกีฬาที่ 3หน่วยกีฬาที่
นะครับ
4หน่วยกีฬาที่ 5
4 เหรียญครับ กับโล่ชนะเลิศและก็ถ้วยชนะเลิศครับ
แล้วก็หน่วยกีฬาที่6
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันถามว่าวันนี้จะไปรับมันถูกยังปะ
ภาพกินที่ไหนต่อมาเนี่ย นั่งเป็นประธานหน่อยฝากงานด้วยเดี๋ยวผมจะเอารูปไปใส่เอารูปไปใส่กรอบเนี่ย
เอาอะไรนะเอาลูก
รูป
อ๋อนึกว่าเอาลูกไปใส่กรอบลูกแกไม่ต้องใส่แล้วกรอบเอาไม่อยู่หรอก
ดูโลชนะเลิศครับเริ่มแข่งตั้งแต่ปี 2549 ครับ
แต่งเรียบร้อยไม่ไปแล้วไม่เอาไม่แล้วพอแล้ว อ๋อ เออพอมีประสบการณ์แล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
กลุ่มกีฬาที่ 5 ครับหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง 2558 นี่ครับของเรา ในปีที่ 2 แล้วก็มาปี 58
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรุ่นเยาวชนสูงอายุครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลงชื่อยังครับ ลงชื่อยังครับ
จะลงรุ่นเยาวชนสูงอายุครับ
เดี๋ยว เยาวชนสูงอายุ หรือรุ่นอายุเหลือน้อย
เดี๋ยวไปดักไข่มันบนเนิน
ดี
ครับก็จะเป็นการแข่งขันทั้งหมด
ยังเขายังไม่แจ้งอะไรเลยเนี่ย
นะครับ7 รอบนะครับที่วางแผนไว้นะครับ7 รอบรอบละ5 กิโลครับ
ครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ตอนนี้กำลังเข้าสตาร์ทกันครับ
หน่วยบัญชาการนาวิโยธินนะครับ
จรวดทางเรียบ จรวดทางเรียบครับ
2 3 4ครับ
ขอให้ได้เหรียญ
ขออนุญาตโทรถาม
เดี๋ยวผมไม่รอด
สู้ครับ
สู้สู้สู้
เดี๋ยวสอนมีด้วย
ไม่ครับ
เต็มที่
เต็มที่กี่รอบเดียว
เวงแล้ว
สู้เขาสู้เขา
เป็นขวัญกำลังใจลูกทีมผมหน่อย
สู้เขานี่ตัวตึงแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ น้องๆครับ
ทีนี้คันนี้ต้องลงคอร์สนะครับเนี่ยคันนี้
คอ ส
ต้องลงคอร์สนะครับเนี่ย ปีหน้าได้ลงคอร์สดูแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาสดใส
กฎกติกาสมาคม7 รอบ ไหวไหม ชั่วโมงเดียว ได้โอเคทุกคนตกลงที่7 รอบ เดี๋ยวถ้าครบแล้วที่เหลือจะตัดออกเลย ขออนุญาตส่วนตัวนิดนึงคืออยากให้งานมันจบเร็วเพื่อไป ภารกิจต่อที่เขาเขียว ทุกอย่างจะอยู่ในกรอบกติกาปกติแต่อาจจะบังคับการ
ตอนนี้กรรมการกลางครับกำลังชี้แจง
ท้ายนิดนึง
การปฏิบัติ
ทำได้ไหม ครับโอเค ได้แหละ มาผมเดินหน่อยนึง ไม่
สมาคม
ตามนะครับตาม รถทีม มอเตอร์ไซค์นะครับตาม มีนยมี รอมีพอมี
หมดนะ เอาแค่สามอันดับ แล้ว
ถูกต้อง
จบเลยนะ
ถูกต้อง
สี่คนที่ว่าตัดสามก็คือ สามคนในทีมนะครับ ที่ว่าครบสามนะครับ
คิดคะแนนคนที่3ของทีม กรรมการถ่ายรูปนะ ผู้จัดการทีมเชิญ เชิญครับเชิญครับ
ขันนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ให้กับแต่ละหน่วยของท่าน
ตอนนี้กรรมการ
นะครับ
จากสมาคมจักรยานนะครับ เข้าไปตรวจ เรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ไปบอกหน่อย
นักกีฬาพร้อม
นำไปก่อนแล้ว
ก้มดูนาฬิกาแล้วเชื่อว่าพร้อมนะครับกับการแข่งขัน7รอบนะครับรุ่นอาวุโสพร้อมแล้วนะครับ5 4 3 2 1 go
ปล่อยตัวไปแล้วครับ
ปั่นกันอย่างมีความสุขนะครับอย่างมีความสุขนะครับเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับในการแข่งขัน7รอบสนามนะครับ
ปล่อยตัวไปแล้วครับ อาวุโส จักรยาน กีฬาสัปดาห์กีฬานาวีครับ
ของรุ่นอาวุโส สัปดาห์กีฬานาวีนะครับปี 2500
รอบที่หนึ่งปล่อยตัวไปแล้วครับ เที่ยวแรกมาแล้วครับผ่านไปแล้วครับเมื่อกี้ปล่อยตัว39ตอนนี้อยู่ที่49ครับก็10นาทีครับ ประมาณ10นาทีครับ รอบแรก ผ่านไปแล้วยังเกาะกลุ่มไม่มีแตกกลุ่ม ไปไปอย่าแตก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  รอบที่สองครับมาแล้วครับยังอยู่ในกลุ่มอยู่ครับไม่มีแตกกลุ่มครับยังตามอยู่ครับนยนำครับตอนนี้ รอบที่สองผ่านไปแล้ว เลย5รอบ รอบที่สามเลยครับ รอบที่สามครับไปชิวๆเลยครับชิวๆเลย
เก่งมาเรื่อยๆไงพี่เก่งมาเรื่อยๆ
แล้วครับไปไปโก
อ๋อจัดแบ่งเหรียญกันอย่างนี้เลยเหรอ
แบ่งเหรียญกันอย่างนี้เลย <laughs> โหทิ้งห่างเลย นี่ครับกลุ่มสองกลุ่มสองมาแล้วครับกลุ่มสองตามไป
4 3 6 2 4 2จบไป
ตามไป
อันนี้หลบครับหลบครับหลบหลบหลบ
ใช้มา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 
2 3 2 5 1
เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ รุ่นอาวุโส จบภารกิจครับ